The Dark Queen of Mortholme เกมนี้คือเกมที่จะให้เรารับบทเป็นลาสบอสแทนที่จะเป็นฮีโร่นะครับ แต่กลายเป็นบอสแทน นั่นน่าจะเป็นเราหรือเปล่า อู้เฮ้อเจ้านาย ราชินีของข้าผู้บุกรุกมันเข้ามาในปราสาทแล้ว มันจะมาเอาชีวิตท่านข้ารับใช้ของท่าน พวกกาดถูกฆ่าตายหมดแล้ว เจ้าสิ่งที่มีชีวิตนั่นมันช่างโหดร้าย ฉันจะจัดการกับมันด้วยตัวเอง ยกโทษให้พวกเราด้วย เฮ้อโอ้โห โค ยุคแห่งความหวาดกลัวจะจบลงวันนี้แล้วแหละ ยุคของข้าจะไม่มีวันจบ สิ่งมีชีวิตอ่อนแออย่างเจ้า ไม่สามารถชนะข้าได้ แต่ถึงอย่างนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะทำ เฮ้อ แกแค่มาเพื่อโดนฉันบดขยี้เท่านั้นแหละ กดขยับ อุ๊ย ขยับตัวแล้ว The Dark Queen of มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่แน่กดหนึ่งครับ กดเอาตายฮะ <laughs> เอาตายเลย มี HP ไหมไอ้พวกนี้ต้องเกิดใหม่ได้หรือเปล่า กด เอ้า แล้วก็ตายไปอย่างนั้นเลยนะ อาจจะแค่สอนหรือเปล่านะ เอามาอีกตัวหนึ่งละ ยุคของเจ้าจะจบลงวันนี้ โอเค ผู้ท้าทายอีกคนหนึ่งเหรอ ผู้ท้าทายอีกคนหนึ่งในคืนเดียวเนี่ยนะ ใช้ได้เลยนี่หว่า นั่นคือฉันเองนั่นแหละ นี่เธอไม่คิดว่าฉันจะลองมาอีกครั้งหนึ่งหรือไง อ๋อ ประมาณว่าแบบ Undertale พระเอกแม่งกลับมาเกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็ฆ่าฆ่าฆ่าเรา เป็น Elden Ring หรือเปล่า แต่ว่าเจ้านั่นมันโดนเผาไปแล้วนี่หรือว่าช่างมันเถอะ โอกาสที่สองของเจ้าจะจบลงตรงนี้นั่นแหละ มาลองดูเลย ข้าจะหั่นมันจากกระดูกของเจ้าเลย มันจะหลบได้ไหมครั้งนี้ นี่ไงหลบได้จริงด้วย แต่ยางก่อน โอ้ ถือว่าเก่งขึ้นมันเก่งขึ้นนะ อันตรายแล้วแบบนี้ รอบที่สามมาแน่นอน มาอีกแล้ว ยุคสมัยแห่งความหวาดกลัวจะจบลงตรงวันนี้ เสียงวิ่งขี้ขลาดนั่นมันคืออะไรกันเนี่ย ฉันเห็นว่าเธอกำลังจะทำอะไร ฉันนี่มันบ้าจริงๆเลย ที่ยืนอยู่เฉยๆในรอบแรก ลองหลบนี่ดูสักกันนะ นี่นะ เจอ skill ที่ไม่รู้จัก รอบที่สามแล้ว งงเลย ไม่ได้ตีธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าผมตีธรรมดาตะกี้มันอาจจะใช้ท่าอะไรสักอย่างมาก็ได้ ไอ้นี่มันเป็นมนุษย์ธรรมดาจริงๆนะ ไม่มีพลังอะไรเลย สี่ละ โอเค จะไม่รีบละ นี่เจ้าคิดจะกลับมาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ เจ้ามีโอกาสพอแล้วนะ ฉันรู้ แต่ฉันจะทำให้ดีกว่านี้ หมายถึงโดนทำลายให้ดีกว่านี้เหรอ แหม เจ้านี่คือ perfect แล้วเชียว perfect หรือไม่ ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จนมากกว่าแค่หุ่นเชิดให้เจ้าข้า อ๋อ <laughs> ใช้ skill 1 skill 2 skill 3ไปหมดแล้วนะครับ นี่รอบเท่าไหร่แล้วเนี่ย5นะเจ้าท่วงท่าพวกนั้นฉันต้องคิดให้ออกว่ามันจะทำงานยังไงเฮ้ยทำไมเจ้าถึงยุ่งยากนักล่ะสิ่งที่เจ้ามีก็แค่ดาบไม้โง่ๆนั่น ก็จริงนะ ฉันจะแสดงบทดนตรีของฉันเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยเจ้าพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยเจ้ามีสิ่งที่เจ้าต้องการแล้วดิ ยังไม่พออีกเหรอ อุ้ยโตโอ้ยโตผมโดนตี ไม่อยากเชื่อเลยนะ โอเคโอเค combo อย่างนี้ดีกว่า เอาตายแต่ว่ามันเก่งขึ้นเยอะเลยนะมันหลบได้ด้วย แย่จริงแย่จริงตีธรรมดาน่าจะตียากแล้วมั้งครับน่าจะไม่โดนแล้วล่ะแบบนี้ เอาครั้งนี้มันไม่มาเว้ย ออกมาแล้วมาละ ฉันทำได้เจ้าทำได้ยังไงกลับมาเรื่อยๆแบบนั้นที่ฉันพูดได้ก็คือคุณสอนให้ผมรู้จักการโดนรับการโจมตีสัก1หรือ2ครั้งถ้าเจ้าต้องการแบบนี้แล้วก็ข้าจะสอนให้เจ้ารู้จักการยอมแพ้ซะบ้าง ฉันคิดว่า skill นั่นมันคงยากเกินความเข้าใจฉันไปหน่อยนะโอ้โหไอ้นี่เท่ใช้ได้เลยนะเนี่ยจะได้ตามที่หวังความเจ็บปวดของเจ้าจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ลอง combo ดูนะอุ๊ย ไล่เวทไล่เวท นี่ได้แล้ว โอเค มีธนูขึ้นมาด้วยเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เผาศพมันก็จบแล้วไหมหรือว่าสวดศพเก็บศพไปเนี่ยจะไปส่งวิญญาณมาไปเกิดใหม่ก็ได้นะนะคิดว่าไงกับธนูอ่ะฉันเก็บมาได้จากในกล่องอะนะคุณพูดได้ดีเลยล่ะว่าฉันขาดพลังในการยิง มันก็แค่ต่างกันนิดหน่อยข้าเกิดมาด้วยพลังที่เจ้าไม่มีทางเข้าใจได้ถ้าข้าสามารถถูกหลอกจนตายได้แล้วก็ของเล่นใหม่ของเจ้าก็คงบริการได้อย่างดีโถ่เอ้ยแต่ว่านะไอการโจมตีเล็กๆนี่ มันกำลังถูกสร้างขึ้นเจ้าคนดื้อด้านเอ้ยมันมีแค่ความหมายเดียวเท่านั้นแหละเพื่อทำให้เจ้าดูอ่อนแอยังไงล่ะการดิ้นรนคือความอับอายที่ไม่สามารถทนมองได้เลยทำไมข้าต้องอับอายข้าจะพยายามให้เต็มที่ดาบที่ดีของเจ้าที่สุดกำลังล้อมไปด้วยเลือดแต่เจ้ากำลังปฏิเสธความล้มเหลวอย่างนั้นเหรอหายนะแห่งความหลงไหลเลยนะ โอตโต อุ๊ยอุ๊ยมีแดดด้วย ไอ้นี่ดิใช้ได้แล้วนะ นี่นะ นี่นะไม่โดนได้ไงวะนะ โอ้ โอเค มันพลาด ไม่รู้ว่ารอบที่ไหร่7-8หรือเปล่าเนี่ย มาต่อกันเถอะอีกรอบหนึ่งฉันจะได้เทคนิคใหม่แล้วนี่มันน่ารำคาญแล้วนะเนี่ยความดื้อรั้นของเจ้านี่มันโหเริ่มหวั่นไหวแล้วหรือไงไร้สาระจำให้ดีนะว่าเลือดของเจ้าเนี่ยละเลงอยู่บนพื้นของข้าเต็มไปหมดข้าไม่โทษเจ้าหรอกนะที่สิ้นหวังขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ว่าข้าเรื่องเลือดที่เต็มไปหมดพื้นแบบนี้ข้าไม่ได้สิ้นหวังเลือดนี่มันบ่งบอกถึงการต่อสู้ที่เหมือนเดิมและก็เหมือนเดิม ฮะข้าคิดว่าเจ้าคงจะคิดว่ามันน่าเบื่อจะนะในขณะที่ข้าพยายามที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเจ้าดูเหมือนแค่จะทำบางสิ่งเหมือนเดิม เฮ้ยข้าไม่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเหมือนกับแมลงสาบเหมือนเจ้าเจ้าต่างหากล่ะที่จะเป็นคนหมดแรงไปซะก่อน มันหลบข้างหลังเราดิว่ะนี่นะ อุ๊ย แม่งหลบเก่งขึ้นเยอะเลยนะ นี่นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นะ หลบเหรอเลือดผมเกือบจะหายเป็นหนึ่งหลอดแล้วเนี่ยไอ้นี่เนี่ย เป็นการต่อสู้ที่ดีขอบคุณนะที่ไม่ทำให้ฉันเหลิงเกินไปข้าสามารถหลบการโจมตีของเจ้าได้อยู่แล้วถ้ามันทำให้ข้าสนุกแล้วก็นะด้วยการทำให้ปลดทุกข์เหรอแต่ว่าแน่นอนข้าจะไม่หยุดแค่มนุษย์ข้าคือราชินีแห่งความมืดแห่งมอร์ทเลมแต่ถึงแม้จะผ่านไปพันกว่าปีข้าก็ไม่มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อเลยสำหรับตอนนี้แล้วก็จะปากเก่งแค่ไหนก็ตามใจเจ้าเลยนะเจ้าก็แค่แกล้งทำเป็นเก่งแกล้งทำเป็นว่ากำลังสนุกอยู่เพราะว่าถ้าไม่มีมันเจ้ามันก็ไม่มีอะไรเลยเจ้าโง่ที่ตายในแค่การโจมตีครั้งเดียวแบบเจ้านั่นแหละคือความจริงของแกนั่นแหละแต่ความจริงของข้าก็คือข้าจะเก่งขึ้นทุกครั้งเก่งกว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั่นเหรอแกนี่ช่างจินตนาการเสียจริงนะอย่างน้อยมันก็ช่วยข้าให้ก้าวต่อไปได้ หลบ อุ๊ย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  โดนไปหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันแดดมันแดดมันแดด โอเค ตายไปยังไม่หมดหนึ่งหลอดอยู่ดีแต่เก่งขึ้นเยอะจริงไอ้นี่เมื่อไหร่เราจะได้สู้กันล่ะเนี่ยฮะผมไม่อยากอ่าน dialogue แล้วอยากฆ่ากันมาเรื่อยๆเลยอยากรู้ว่ามันจะเก่งขึ้นเท่าไหร่กันเนี่ย จุดๆอ้าวไม่มาแล้วเหรอ ช่างเงียบเสียจริง อุ๊ยมันเอาดาบอะไรมาวะเนี่ยขอโทษที่ให้รอนะข้านึกว่าเจ้ายอมแพ้แล้วสิไม่มีทาง เฮ้อลูกน้องของข้าคงเหลือน้อยแล้วสินะถ้างั้นเจ้าคงคิดถึงข้ามากเลยสิท่าไม่มีทางอยู่แล้วสิ่งที่ข้าคิดถึงก็คือบัลลังก์ของข้าแน่นอนเดี๋ยวเจ้าก็คงกลับมาในชีวิตที่ยุ่งของเจ้าหรือพยายามจะแก้ไขบางอย่างข้าจะพยายามให้ดีในการจัดการเจ้าให้เร็วกว่านี้แล้วกัน ดาบมันเป็นสีทองนะดูท่าจะแรง อุ้ยแรงจริง แรงมากแรงมาก แรงโคตรโคตร โคตรแรง โอ้โอ้เสียเลือดไปหนึ่งหลอด นี่นะ โอ้ เกือบแล้วนะมันจะเอาอะไรมาอีกวะเนี่ยผมเสียเลือดไปหนึ่งหลอดเลยนะดาบแม่งเป็นสีทอง อ่ะทีนี้ไม่ดิดนิ้วนะไปจับแล้วให้มันหายเฉยอันนี้โชว์เลสเปกเหรอหรือว่ายังไง เอามาอีกแล้ว เจ้าดาบนี่มันก็ข้างดีเลยใช่ไหมล่ะดาบเองพอเหรอฮะก็ใช้ได้เจ้าหามันไม่ได้ยังไงเนี่ยมันซ่อนอยู่เนี่ยในน้ำตกถูกคุ้มกันด้วยโคโรซอลไว้มากมายแค่นั้นแหละเฮ้อแน่นอนเจ้าพยายามจะหาเจ้าสิ่งที่ต่อต้านไม่ได้นั่นก็จริงนะต้องขอบคุณการฝึกฝนที่ฉันซ้อมกับคุณตอนนี้ฉันสามารถใช้มันได้แล้วช่างใจดีจริงๆนะที่ให้เครดิตข้าแบบนี้กับการผจญภัยเล็กๆของเจ้าเนี่ยทำไมไม่ทำเหมือนกันล่ะออกไปดูข้างนอกว่ามีอะไรบ้างเจ้าอาจจะได้อะไรบางอย่างมาก็ได้เจ้าถามคำถามหลายคำถามบางทีเจ้าอาจจะสงสัยมากพอที่จะการแนะนำที่น่าหัวเราะอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นข้าควรจะไปที่ไหนกันล่ะนี่คืออาณาเขตของข้าไม่มีที่ไหนที่สูงกว่านี้แล้วอ๋อ นี่เจ้าไปไม่ได้จริงๆเหรอนี่เจ้าจะต้องติดอยู่ในห้องนี้ตลอดไปเลยหรือไงข้าเป็นผู้กุมกฎที่นี่ตลอดไปในฐานะจักรพรรดินีอมตะสิ่งที่ไม่สามารถออกไปได้ถ้าเกิดว่าเจ้าล้มแล้วก็นั่นถือเป็นจุดจบเลยหรือเปล่าไม่สามารถกลับมาได้ไม่ใช่ในฐานะราชินีที่ไม่มีวันตายหรอกนะข้าจะไม่มีวันล้มพลังของข้าจะทำให้มันชนะมันเป็นอย่างนั้นมาตลอดตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วถ้าเกิดพลังคือสิ่งที่เราวัดค่ากันแล้วก็พลังคือทุกอย่างของโลกใบนี้เว้ย โลกของข้าถ้างั้นเจ้าก็ต้องพิสูจน์หน่อยละกัน อุ๊ยธนูก็กลายเป็นธนูแสงหรือเปล่าวะนั่น โอเคได้หนึ่ง โอ้ย นี่นะ เป็นการจับแทนนะจริงๆนะ Let's break มาเลยเว้ย อีกรอบหนึ่งทำไมเจ้าพยายามที่จะทำลายความรุ่งโรจน์ของข้าล่ะเจ้าควรจะเลือกความรุ่งโรจน์ที่ดีกว่านี้นะดีกว่าการปกครองนิรันดร์ อุ๊ยพูดกันเร็วเว้ยเออต้องงั้นเลยวะ นี่นะ บวกเลย นี่ โอเค พัฒนาแล้วนะแต่ตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องไปฝึกใหม่ เฮ้อยังไม่ได้ฮะความนิรันดร์นั่นแหละที่มีอยู่เจ้าพยายามที่จะแกว่งดาบของเจ้ามาหากฎแห่งธรรมชาติหรือไงเนี่ยเจ้าไม่ใช่กฎแห่งธรรมชาติเจ้าน่ะเป็นคน เฮ้อคิดอย่างนั้นเหรอถ้าเจ้าผิดแล้วก็เจ้าจะติดอยู่ที่นี่และตายไปตลอดกาลด้วยมือของข้านั่นแหละเจ้าพยายามที่จะเลิกคุยกับข้าแล้วหรือไงเฮ้อบางทีนั่นอาจจะเป็นแค่การเมตตาก็ได้ความโล่งใจที่ไม่ต้องพยายามอย่างนั้นเหรอเฮ้อขอบคุณนะแต่ว่าไม่ เหรอนี่นะ โดนยากเว้ยโอ้ยมันเก่งขึ้นแล้วนะครับมันเก่งขึ้นจริงๆอันนี้ โอ้ย เลือดไปสองหลอด โอ้ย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 ไม่พอแล้ว เอาพอ ข้าจะไม่ให้เจ้าเลิกพยายามในสิ่งที่ข้าเป็นเจ้าพยายามจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของข้าอย่างนั้นเหรอไม่เป็นอมตะไม่สามารถถูกจัดการได้ โอ้เช็ด ตายซะเถอะ โอ้ เอานี่คือร่างเอาจริงของเราแต่มันโดนทีเดียวตายเลยเนี่ย โหผมสู้มันไม่ได้แล้วว่ะมันโหดเกินแล้วตอนเนี้ยโอ้ยนั่นมันโหดชะมัดเลย ความโหดร้ายนี่แหละคือสิ่งที่ข้าเป็นเจ้าควรจะเชื่อข้าแต่ตอนแรกนะเจ้าดูถูกข้าสงสารข้าเรียกข้าว่าเป็นแค่คนแต่ว่าตอนนี้เจ้าทำให้ข้าทนเกินพอแล้วเจ้าเห็นแล้วสินะว่าข้าคืออะไรความโหดร้ายหน้าของความจริงที่เปลี่ยนไปไม่ได้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถถูกฆ่าได้ความต้องการของเจ้าทำให้เจ้าพบแต่ความทุกข์ทรมานที่ไร้สิ้นสุดและไร้ความหมายได้เจอกับพลังงานที่สูงส่งความพยายามของเจ้ามันไร้เหตุผลนี่คือพลังของข้านี่คือที่ที่ quest ของเจ้าจะจบลงฉันคิดว่าจุดจบใกล้ที่จะเข้ามาแล้วล่ะ เจ้าแสดงให้ข้าเห็นถึงพลังที่แท้จริงของเจ้าขอบคุณนะข้าเป็นเกียรติมากเลยล่ะที่ได้ถูกกล่าวในฐานะคู่ต่อสู้ที่คู่ควร เจ้านั่นคือ สิ่งที่เจ้าต้องการมาตลอดเลยเหรอที่จะเห็นข้าต้องทุกข์ทรมานไอ้เจ้ามาโซคิดเอ้ย ฮะข้าจะถือว่านั่นเป็นคำชมแล้วกัน โอเค ไอ้นี่มันฉลาดขึ้นเยอะเลยนะ นี่นะนี่นะโอ้ยได้แล้ว นี่ โอ้มันหลบยากกันโคตรเลยตรงเนี้ย เอื้อ เจ้าเห็นแล้วสินะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเจ้าพยายามจะต้อนข้าให้จมมุมไม่มีความหวังสำหรับเจ้าอีกแล้ว โอ้โอ้ ทีเดียวแต่อีกรอบปะเนี่ย มันจะหลบได้ไหมครั้งนี้ มีความหวังเสมอนั่นแหละตราบใดที่ข้าพยายามต่อไป โอ้มีโล่แล้วเว้ยครั้งนี้ นั่นคือสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้จากโลกข้างนอกในนี้กับเจ้า หยุดดูถูกข้าสักที ตายซะ โอ้มันหลบได้ เจ้าต่างหากล่ะที่เป็นคนเดียวที่ไร้ซึ่งความหวังเจ้าไม่คิดว่าเจ้าต้องการมันหรือไงลองคิดอีกครั้งหนึ่งสิไม่ ข้าเนี่ย เอา ข้าไม่สามารถตายได้ ไม่โอ้ตายห่าเลย โอเคมันต้องมาสู้กับเราร่างสองอีกแล้วเนี่ย <laughs> เฟสสองนะครับ นั่นก็แค่อุบอีกรอบหนึ่งข้าเห็นความหวาดกลัวที่เจ้าซ่อนไว้อยู่เจ้าซ่อนมาได้ไงถึงขนาดนี้เนี่ยทำไมตรงนี้มันสีฟ้าเนี่ยมันน่ารังเกียจเนี่ย มันมาจากการสร้างจากสิ่งที่ไม่มีความรู้สึกเกียรติของข้าเจ้าไม่ควรจะภูมิใจนะที่เจ้าเอามันออกมาได้เจ้ารู้สึกละอายได้ไงบางทีเจ้าก็แค่โชคดีมากพอที่จะหาดาบทองได้หลังจากนั้นก็กลับมาตามที่เจ้าต้องการแต่เจ้ายังเป็นแค่เด็กโง่ที่จะคาดหวังในสิ่งที่สวยงามในคำโกหกทั้งหมดของข้าคือจุดจบแห่งความตายไม่มีอะไรนอกจากความล้มเหลวที่รออยู่เหมือนกับเจ้าที่นี่ความล้มเหลวเหรอ ใช่แล้วล่ะข้าอาจจะล้มเหมือนตอนที่เราได้เจอกันครั้งแรกแต่เจ้าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปมาสิให้ข้าเจอกับความล้มเหลวหน่อยให้ข้าได้เห็นท่าทางของเจ้าครั้งต่อครั้งและข้าจะจัดการมันทั้งหมดเอง บอกตรงผมว่าผมไม่น่าจะหลบมันได้แล้วแหละ เนี่ยครับทำอะไรไม่ได้จริง โอ้มันมี3หัวใจเลยเหรอเนี่ย อู้ โอเค แต่ว่าเหลือเลือดหลอดเดียวแต่ก็แรงอยู่ โอเคน้ำพวกนั้นขึ้นมาลงไปทางขวา มันสำคัญด้วยเลยว่าข้าสู้ยังไงเจ้าพยายามจะหลบแต่ข้าจัดการเจ้าออกไปบางทีเจ้าควรจะเปลี่ยนการต่อสู้ของเจ้าบ้างนะนี่แหละคือสิ่งที่ข้ามีไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนทั้งนั้นเจ้าต่างหากล่ะที่เป็นคนเดียวที่ให้โอกาสนั้น เอ้ย นี่นะจะพยายาม โอเคได้2หลอด เฮ้ยมันไม่หลบโอเค โอ้ยมันหลบไปนี่ได้แล้วนะ มันหลบได้หมดเลย มันหลบได้หมดเลยทุกท่าทาง อ้าว โห ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ได้สิช่วยตอบข้าอย่างใจจริงด้วยล่ะบางทีนะความกลัวของเจ้าคืออะไรเจ้ามันไอ้คนเวลาของพวกเราใกล้จะจบลงแล้วเจ้ากลัวอะไรกัน กลัวว่าจะเสียสิ่งที่ข้าเป็น ราชินีที่ถูกขับออกจากบัลลังก์ไม่ใช่ราชินีอีกต่อไปราชินีคือสิ่งที่ข้าเป็นไม่มีสิ่งที่เจ้าต้องการอีกเหรอข้าจะต้องการอะไรอย่างอื่นอีกล่ะขอโทษทีนะสำหรับสิ่งที่มีค่าแบบนั้นถ้างั้นเจ้าช่วยตอบคำถามข้าหน่อยได้หรือเปล่าข้าคืออะไรสำหรับเจ้าอุ้ยข้าคืออะไรสำหรับเจ้านี่มันดูเลยโรแมนติกไปหน่อยไหมลองดูนะครับ ข้าคืออะไรสำหรับเจ้า เพียงแค่คู่แข่ง หรือว่าแค่ของเล่นกันล่ะ ไม่ใช่แค่คู่แข่ง เจ้าคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด ความมืดที่ข้าต้องจัดการ ความทุกข์ทรมานแสนยาวนานของข้าพึ่งพาแค่ความตายเท่านั้น เจ้าอาจจะไม่คิด แต่ว่าความสวยงามในข้อจำกัดของเจ้านั้น คือสิ่งที่ข้าได้เจอในมนุษย์ส่วนใหญ่ ไม่ว่าเจ้าจะเห็นอะไร เจ้าต่างไล่ตามมัน เหมือนที่ข้ามีสำหรับที่ข้าคิดแล้วก็พวกเราทั้งหมดก็รู้เหมือนกันทั้งนั้น เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่แน่ อุ๊ย มันแพ้ระยะไกลเหรอเนี่ย เอาตายเลย บอดล้อมนี้กากจังเลย เอาแล้ว อุ๊ฟ โทษทีนะ เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าควรจะรู้วิธีหลบแล้วเนี่ยตอนนี้ ข้าโดนรบกวนนิดหน่อยนะ ข้าจะตั้งใจครั้งหน้านะ เหตุผลอะไรที่เจ้าพยายามจะปีนขึ้นมา เมื่อข้อผิดพลาดแค่ครั้งเดียว สามารถทำให้เจ้าตายได้ ข้าไม่ต้องการจะอยู่แนบเท้าของเจ้าไปตลอดแล้วนะ แต่ว่าข้าก็ไม่อยากจะได้อำนาจมาจากบัลลังก์ของเจ้าเหมือนกัน เจ้ายังไม่สามารถทำได้ แล้วดูเหมือนตอนนี้มันเริ่มจะออกมาแล้ว นี่นะ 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 อุ้ยอุ้ยโดนละโดนละโดนละ เอาอะอยากรู้ อุ้ยมันหลบได้หมดเลย มันใจเย็นมาก เอาตายเลย น่าจะอีกนานนะก็กว่ามันจะรู้ ไม่จำเป็นต้องทำไปเล่นอีกต่อไปแล้วข้าจะตายใช่ไหมล่ะพวกเราทั้งหมดก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ว่าจะช้าหรือเร็วไม่จำเป็นต้องอายหรอกนะ เจ้าคงพอใจสิท่าข้าแค่สงสัยนะเจ้ายืนอยู่ในฐานะของสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เจ้าจะทำอะไรต่อไปแค่ยอมแพ้ข้าจะพยายามให้เต็มที่หรือว่ายอมแพ้ พยายามแล้วกันเจ้าจะไม่มีทางเห็นข้าล้มลงโดยไม่มีการต่อสู้แต่หัวของข้าก็ยังคงอยู่ที่สูงเสมอเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าอาจจะสามารถชนะข้าได้ เฮ้อเจ้านี้ไม่เปลี่ยนไปเลยนะช่วยแสดงให้ข้าเห็นหน่อยได้ไหมขี้เถ้าที่ร่วงโรยเนี่ยเจ้าเห็นข้าแล้วนี่ข้าไม่รู้ว่าจะบอกยังไงเจ้าดีมาสิมาเผาข้า อีกสักครั้งหนึ่ง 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 นี่ อีกสักครั้งหนึ่ง นี่ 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 เอาอะ ปึ๊บ มันเริ่มใช้ธนูแล้วนะ โอเคผมน่าจะจบชีวิตตรงนี้ละ เอื้อ อ้า เฮ้อ ยุคสมัยแห่งความหวาดกลัวจะจบลงวันนี้ ไม่ข้าไม่สามารถทนมันได้อีกแล้ว พักซะสิ ในตอนนี้ไม่มีที่ไหน แต่ว่าที่นี่ที่เจ้าจะสามารถเป็นราชินีที่ไม่สามารถถูกจัดการได้ตลอดไป ในความทรงจำเนี่ย เออ โอ้ ถูกสร้างโดยโมสุ ไอจาร่า โห เป็นเกมที่ดีนะครับค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกัน พระเอกที่กลับมาได้เรื่อยๆเนี่ย ขอบคุณที่รับชมและฟังนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ